เรียบร้อย ไงล่ะมึงไงล่ะมึง อ่ะสามร้อยสองร้อยหนึ่งร้อย ห้า โอ้ไม่ ไม่ อ่ะไม่ถึงอีก ไปนี้ เขียวจะมาบ้านกูไหมนะ โอ้โอสีเขียวไปบ้านเราแล้ว โอ้โหไม่นะสีเขียว โอ้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว อืมเกือบไปแล้ว โอ้เกือบตาย โอ้โหเฮียไวจังวะ ไวจัง ใครเนี้ยเก่งจริงโอ้โหสิบสี่บล็อกไปถึงนู้นได้ไหมวะ อย่าตกนะมึง อย่าตกนะ หนึ่งสองสามสี่ ถึงจุ๊บ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยแม่งโอ้ย แม่งเอ้ย เกือบได้แล้วเชียวโอ้โห ปักห่ำเอ้ย ปักห่ำเอ้ย โอ้โอ้โอ้ติดบล็อกติดบล็อกโอ้ยโอ้ยบ้านกูบ้านกู บ้านกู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  อืม ขึ้นไปก้อนสีน้ำเงินเนาะฮะ โดนกูแน่ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  เรียบร้อยบ้านแตกครับบ้านแตกครับอ้าวบ้านกูแตก โอ้กูตายกูตายแน่เลยกูโดนตายก็ได้โอ้ย เอา โอ้ยไปแล้วโอ้ยบ้านนี้แตกแล้วปล่อยสีเหลืองพังไปเรียบร้อย เอา โอ้โห เพื่อนโคตรไร้ประโยชน์ เพื่อนโคตรไร้ประโยชน์เลยเฮีย โอ้โหสงสัยจะเล่นโซโล่อีกแล้วนะกูเนี่ยอืมนู้นไกลเลย อ๋อแล้วสีเรากับสีเหลืองเหรออืม โอเค เหลืองมันน่าจะบุกไปฝั่งโน้นว่ะ บุกไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน เหลืองมันไปตรงกลางด้วย แต่บ้านน่าจะแตกกันละตอนเนี้ย โอเคเหลือเหลืองตัวเดียว เหลืองตัวเดียวใช้ emerald ball fireball fireball แล้วก็ไปกลางนิดนึงเฮ้ยเดี๋ยวเอ้า อ๋อเพื่อนตายไปแล้วไปตรงกลางดีกว่าอุ้ย